สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำมะพร้าวนมสดกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ หอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะแม่เนยใช้น้ำมะพร้าวนะคะ อยู่ที่1ลิตรค่ะ เราก็เทใส่ภาชนะของเราไว้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ 80 กรัมค่ะ เราจะต้มจนกว่าน้ำมะพร้าวของเรานะคะ เดือดแล้วก็น้ำตาลละลายให้หมดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ อยู่ที่ 100 กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ต้มให้เดือดอีกเล็กน้อยนะคะ ค่ะ เมื่อน้ำมะพร้าวของเราเดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะหรี่เป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่นมสดรสจืดนะคะ อยู่ที่ 225 ml ค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นรสจืดค่ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็ปิดไฟไว้ก่อนนะคะ เราก็จะพักนมของเรานะคะ ให้อุ่นก่อน ช่วงนี้เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ และอีกส่วนนะคะก็คือวิปครีมค่ะ เราจะใส่ตอนที่นมของเรานะคะอุ่นแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ลงไป ถ้าเกิดว่าใส่ช่วงร้อนอยู่จะทำให้วิปของเรานะคะ แตกตัวได้ค่ะ ค่ะ เมื่อนมของเราอุ่นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่วิปครีมลงไปค่ะ เราใส่อยู่ที่ 200 ml นะคะ เราจะเพิ่มความหอมแล้วก็ความมันให้กับตัวนมของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปบรรจุใส่ขวดได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ แม่เนยก็ใช้ขวดขนาด 125 ml ค่ะ แล้วก็เทนมค่ะใส่ให้เต็มขวดเลยนะคะ ทำการปิดฝาให้สนิทแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มะพร้าวนมสดของแม่เนยค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ หอมหวานเย็นชื่นใจกันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ